เรามาดูสะพานที่สี่นะครับว่ามีกล้องหรือเปล่านะครับ สะพานนี้ ไม่มีนะครับโอเค นี่นะครับ ไปแล้วครับ ไม่มีคันไหนวิ่งแปดสิบนะครับ ทั้งๆที่ ถนนทั้งถนนทั้งเส้นเลยก็ว่าได้นะ เขามีจะมีป้ายบอกเห็นไหมครับป้ายขวามือนะครับเนี่ย ครับวิ่งได้แค่หกสิบแปดสิบนะครับผม <laughs> หายากผมบอกเลย เราจะไม่มีคันไหนไม่โดนนะครับผมบอกแล้วว่าไม่ไม่มีคันไหนไม่โดนจับความเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเยอะมาก ครับถ้าเป็นรายได้นี่โอ้โห น่าจะเป็นหลาย หลายพันล้านนะผมว่านะเพราะว่ารถมัน เยอะมากครับในประเทศไทยของเรานะ โดนทุกคันนะผมว่าคันไหนออกจากบ้านนะโดนแน่นอนนะ ถ้าไม่ระวังอ่ะ นี่ขนาดผมขับแบบระวังนะเนี่ยนี่นะโดนเหมือนกันนะไม่เหลือหรอก นะ เนี่ยผมขับช้าสุดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยผมคานตอกกระต่อยเลยตอนเนี้ย เนี่ยป้ายแปดสิบเนี่ย นี่พยายามทำตามนะครับแต่ว่าง่วงครับ ทำไปแล้วก็รู้สึกว่าจะง่วงนะครับถ้าขับไป ยิ่งใครที่ไม่ค่อยได้หลับไม่ได้นอนนะครับนอนไม่เต็มอิ่มนะโอ้ยผมบอกเลยว่าลำบาก นะครับอันตรายด้วยนะครับ อะไรนี่หลวงพ่ออะไร หลวงพ่อโกรกหลวงพ่อโกรกสะเดาไม่รู้ว่าผมอ่านถูกป่ะนะไปอีกแล้วเห็นไหมไม่มีหรอกนะครับคันไหนจะมาวิ่งแปดสิบนะครับเนี่ยคันเนี้ยแหละ นะ มีแต่ผมนี่แหละกำลังเทสได้ให้ดูอยู่ว่าเออผมขับได้ผมก็ขับประมาณนี้แหละนะ จริงๆก็อยากจะรีบนะเออ เออประเด็นคือปกติแล้วก็มีไม่มีหรอกนะใครมันจะมาขับแปดสิบเนี่ย โอ้โหหลับในตายเกลื่อนผมว่า โอเคมันอาจจะมองว่าปลอดภัยนะครับปลอดภัยแต่ว่ามองมองอีกมุมนึงก็คือไม่ปลอดภัยนะครับ ไม่ปลอดภัยยังไงหลับในดิเออ เนี่ยไปอีกแล้ว นี่ขนาดผู้หญิงขับนะครับคันนี้มองทะลุไปเห็นยังกับว่ากระทั่งว่าเป็นผู้หญิงนะครับ ยังไม่ได้ขับแปดสิบเลยนะ เนี่ยผมผมยังอายตัวเองอยู่เลยตอนนี้คานตอกกระต่อยไปเนี่ย เออแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะเราก็ อยากให้รู้ว่ามีจะมีไหมสักคันไหม เนี่ยเออ ก็คือร้อยคันนะผมว่าน่าจะมีไม่ถึง ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะน้อยมากครับผมถ้ารถร้อยคัน ในถนนเนี่ยเห็นไหมไปอีกแล้วไปนับดูนะครับในคลิปผมนะ หายากนะครับ ที่จะมาวิ่งแปดสิบนะแล้วเขาก็ไป บางคนนี่โอ้โหไปไกลมากครับไปแบบนู่นเลยห่างกันน่าจะประมาณสามกิโลได้ <laughs> เนี่ยแปดสิบไปนะ เนี่ยไปอีกแล้ว คันนี้ก็พยายามจะวิ่งแปดสิบนะทีแรกก็อยู่ใต้ตูด คันนี้ก็ผู้หญิงขับเหมือนกันนะครับ ก็เห็นไหมครับเขาก็พยายามแหละเห็นไหมเขาก็ยังไม่ได้ขับเร็วอะไรมากนะครับแต่ก็เกินอยู่ดีครับไม่มีใครไม่เกินหรอกนะ เนี่ยผมพยายามแบบ จะไม่ให้มันเกินนะนี่ผมรู้สึกเหนื่อยนะกด อืม เนี่ยตรงนี้มีมีกล้องนะครับเดี๋ยวตรงนี้มีกล้องนะ เห็นไหมครับตัวเล็กๆเนี่ยเห็นไหม แล้วก็มีคนเฝ้าด้วยนะครับตัวนี้ตัวนี้เป็นกล้องส่องแบบว่าจับแบบว่า เออ ใครไม่สังเกตนะโดนนะครับ ที่สะพานน่าจะสะพานที่ห้านะครับสะพานที่ห้าถ้าเดาไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดนะ สะพานที่ห้านี่คือจังๆเลยนะครับ คือก็ยังงงว่าในถนนเส้นเดียวกันเนี่ยทำไมต้องมีจุดที่จับความเร็วนะครับเป็นกล้องหลายจุดมาก นะ คำว่าหลายจุดเนี่ย เนี่ยเห็นไหมไปกันแล้วนะครับ คำว่าหลายจุดคืออะไรนะครับ คำว่าหลายนี่คำว่าหลายก็คือตั้งแต่สองนะครับตั้งแต่สองขึ้นไปเขาก็คือว่าเรียกว่าหลายนะครับ เออจะมีสามมีสี่มีห้ามีสิบอะไรก็แล้วแต่ก็ถือว่าหลายตัวนะครับเนี่ยไปแล้วนะ อาดลาด อ๋ออาดลาด ดูเอา นะ เห็นไหมครับ เขามาทีหลังผมนะ แต่เขาไปกันหมดแล้วนะครับ นู่น ผมมาก่อนเขานะครับเป็นเป็นแบบเป็นสิบนาทีก็ว่าได้นะเป็นบางที อาจจะเรียกได้ว่าเป็น ครึ่งชั่วโมงก็ได้นะแต่เขามาแซงนะครับ ดูคันหลังนะ คันหลังนี่คือบอกเลยว่า ไม่มีใครขับจริงๆแปดสิบนะดูเอาตามวิดีโอก็แล้วกันนะดูตามคลิปเลยเนี่ยคันเนี้ยจอดเจอกันที่ปั๊มนะครับ แซด สี่ คันเนี้ยนะ บี เอ็ม คันเนี้ย อันนี้สะพานที่หกสะพานที่หกหรือเปล่านะประมาณนี้นะไม่มีกล้องนะครับสะพานนี้ เนี่ยคันแดงเนี่ยจอดเติมน้ำมันที่ปั๊มนะครับผมจำได้ว่าผมออกมาก่อนเขานะครับ ออกมาก่อนหลายนาทีแหละนะ เจอกันอยู่ที่ปั๊มปตท นะครับตรงมิตรภาพก่อนที่จะขึ้นเอ่อ เอ็ม หก นะครับ โอเคครับให้ภาพบรรยายนะครับผมสำหรับใครที่รับชมก็ขอบคุณมากๆครับติชมคอมเมนต์เบาๆนะครับผมเบาๆนะครับ เบาได้เบานะครับ โอเคครับผมฝากกดติดตามนะครับสำหรับมือใหม่ก็อยากเรียนติดต่อได้ครับผม คอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับขอบคุณครับ